How to get there. I think what we're seeing is
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง VoiceTV ผมจะมองว่าโอกาสสำหรับ ผู้นำฝ่ายค้านหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ในช่วงนี้ที่จะเล่นบทฮีโร่นั้น ได้ถูกปล่อยให้หายไปนะครับทั้งที่น่าจะเป็นช่วงเวลาสำคัญที่ผู้นำฝ่ายค้านนั้น จะประกาศตนเองให้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งได้นะครับถ้าเกิดการทำงานของนายกรัฐมนตรี ยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นไม่ เป็นที่พอใจของประชาชนจริงๆนะฮะคือผมมองว่าคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะในช่วง เวลานี้ยังไม่สามารถดึงความเป็นฮีโร่ของประชาชน ออกมาได้เท่าที่ควรนะครับยังจำได้ไหมฮะในช่วง ปีที่แล้วยิ่งย้อนกลับไปประมาณ2ปีตอนนั้นก็มีวิกฤตน้ำท่วม เสร็จแล้วคนก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันเต็มๆเลยว่า ผู้ประกาศทาง สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 คุณสรยุทธสุทัศนจินดานั้นเป็นฮีโร่เป็นซูเปอร์แมนตอนนั้นมติชนถึงขั้นเอาภาพคุณสรยุทธขึ้นหน้าปกแล้วบอกว่าเป็นซูเปอร์แมนซูเปอร์ฮีโร่ตัวจริง ในขณะที่คุณอภิสิทธิ์ก็ถูกมองว่าไม่ได้ทำอะไรในฐานะนายกรัฐมนตรี พอมาถึงตอนนี้น้ำท่วมรอบนี้คุณอภิสิทธิ์ก็ยังไม่สามารถดึงความเป็นฮีโร่ออกมาให้ประชาชนได้เห็น อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอภิสิทธิ์นั้นเข้าใจว่าหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีเนี่ยคือไม่ต้องไปเป็นฮีโร่ให้กับใคร เป็นการบริหารงานราชการ แล้วก็เป็นการ กำหนดยุทธศาสตร์ในการแก้ปัญหาน้ำท่วม หรือคุณอภิสิทธิ์อาจจะ มองว่าหน้าที่ของผู้นำฝ่ายค้าน คือคอยค้านรัฐบาลนะคือคอยตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล นะซึ่งอันนี้ก็จริงนะฮะคือหน้าที่โดยหลักการมันเป็นอย่างนั้นคือตามความเป็นจริงเวลาเป็นนายกเนี่ยคุณไม่ต้องไปเดินลุยน้ำหรอก ตามเป็นความจริงเวลาเป็นนายกคุณไม่ต้องไปแจกถุงยังชีพหรอก นะฮะตามความเป็นจริงเวลาเป็นผู้นำฝ่ายค้านคุณก็มีหน้าที่ในการค้าน นะตรวจสอบการทำงานในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมของรัฐบาลในสภาผ่านสื่อมวลชนบ้าง แต่ว่าตรงนี้เนี่ยคุณอภิสิทธิ์ได้ปล่อยให้โอกาสทองนั้น ผ่านไปโอกาสทองในที่นี้คือแสดงความเป็นฮีโร่เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ให้ประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมเห็นว่า เขาสามารถพึ่งพาคุณอภิสิทธิ์ได้ดีกว่าคุณยิ่งลักษณ์ คือโอกาสทองที่หลุดหายไปก็คือว่าในขณะที่การทำงานของสปพนั้นมีจุดบกพร่อง ฝ่ายของประชาธิปัตย์นั้นมัวแต่ไปใช้เวลากับการ ตรวจสอบ ทั้งท่านที่คนส่วนใหญ่เขาไม่สนใจเรื่องตรวจสอบตอนนี้ เขาไม่ได้สนใจเรื่องตรวจสอบนะฮะประชาชนคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ใช่นักวิชาการที่ต้องการมานั่งตรวจสอบรัฐบาลเขาไม่ได้เป็นองค์กรอิสระประชาชนคนส่วนใหญ่เขาแค่มองว่าถ้าเกิดสปพบกพร่องในเรื่องไหน ฝ่ายค้านอาจจะก้าวเข้ามาแล้วก็ ส่งมอบ ไปถึงประชาชนสิ่งที่รัฐบาลนั้นได้ไม่ได้ทำนะครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลไม่ได้ทำอะไรเนี่ยแทนที่จะมานั่งค้านการทำงานของรัฐบาลในสภามานั่งตรวจสอบ นะฮะประชาธิปัตย์นั้น ได้ปล่อยโอกาสที่จะทำให้คุณอภิสิทธิ์นั้นเป็นฮีโร่ในช่วงนี้ให้หลุดหายไปนะครับซึ่งก็น่าเสียดายเหมือนกันผมไม่รู้ว่ามันเป็นยุทธศาสตร์ ในการบริหารภาพลักษณ์ของพรรค หรือ เป็นความผิดพลาดของตัวคุณอภิสิทธิ์เองที่ไม่สามารถ ฉวยโอกาส นะในช่วงน้ำท่วม ทำให้ตนเองนั้นกลับมาเป็นที่ชื่นชมของประชาชน นะครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้ในที่สุดแล้วเนี่ย เมื่อมีการเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ยยังไงยังไงประชาธิปัตย์ก็ต้องประเมินว่าคุณอภิสิทธิ์สามารถทำให้พรรคนั้นชนะการเลือกตั้งได้หรือเปล่า ในช่วงน้ำท่วมรอบนี้นะครับไม่ได้มีบทบาทผู้นำฝ่ายค้านที่เป็นทางเลือกเป็นฮีโร่อีกคนหนึ่งของประชาชนเลยแต่ว่ามัวแต่ไปตรวจสอบการใช้งบประมาณของรัฐ นะมัวแต่ไปวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล จริงๆแล้วผู้นำฝ่ายค้านต้องทำตัวให้เป็น นายกอีกคนหนึ่งเป็นทางเลือกอีกคนหนึ่งเลยให้ประชาชนนั้นพึ่งพาอาศัยได้ ความรู้สึกนั้นไม่ได้ออกมานะฮะไม่ได้ออกมาจาก ไม่ได้สะท้อนออกมานะฮะจากวิกฤตน้ำท่วมในรอบนี้แม้แต่นิดเดียว ถึงเวลาของช่วง Daily Cover ข้อเสนอของสสเพื่อไทยที่จะให้มีการย้ายเมืองหลวงไม่ได้เป็นเฉพาะข้อเสนอที่สื่อในประเทศให้ความสำคัญนะครับสื่อในต่างประเทศอย่างเช่น theatlantic.com ก็ให้ความสนใจเหมือนกันนะครับมีบทความเขียนโดย Joshua Fitzpatrick เขาเขียนให้กับ Council on Foreign Relations ใน นครนิวยอร์ก แล้วก็ The Atlantic Magazine ก็เอามาลงนะครับในเว็บไซต์ เขาก็พูดถึงแนวคิดในการที่จะย้ายเมืองหลวงเพราะว่าน้ำท่วมครั้งนี้เนี่ยมันท่วมถึงเมืองหลวงเพราะฉะนั้นต้องหาที่อื่น ยกตัวอย่างนครนายกยกตัวอย่างเพชรบูรณ์ที่น้ำจะไม่ท่วมซึ่งเป็นพื้นที่สูงกว่า อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สื่อมวลชนทั้งในและต่างประเทศให้ความสำคัญนะครับในช่วงวันสองวันนี้ข้อเสนอนี้จริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่ามันต้องแบ่งออกเป็น 3 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกคือต้องเอาไว้ชัดก่อนว่าคุณต้องการสร้างอะไรใหม่ คุณต้องการสร้างศูนย์กลางแห่งการค้าการทำธุรกิจ ศูนย์กลางเศรษฐกิจใหม่ โดยที่ไม่ปล่อยให้ศูนย์กลางเศรษฐกิจนั้น หรือศูนย์กลางทางการค้านั้น ต้องจมอยู่ใต้น้ำบาดาล นะถ้าคุณต้องการสร้างแค่นั้นเนี่ยจึงไม่ต้องย้ายเมืองหลวง นะก็ให้เมืองหลวงเป็นกรุงเทพไปก็ได้ น้ำท่วมบางครั้งบางคราวก็ไม่เป็นไร นะแต่ว่าเมืองที่มีการทำธุรกิจหลักๆ เมืองเศรษฐกิจพูดง่ายๆเนี่ย ควรที่จะไปกระจุกตัวอยู่ที่อื่นแทน ซึ่งจะต้องเป็นสิ่งที่ต้องค่อยเป็นค่อยไป แล้วเป็นสิ่งที่ภาคเอกชนนั้น ต้องเป็นฝ่ายริเริ่มโดยซ้ำไป ไม่ใช่เฉพาะรัฐบาลที่ไปสร้างระบบสาธารณูปโภค แต่ว่าฝ่ายเอกชนก็ต้องมีส่วนร่วมด้วย ก็ต้องยินดีที่จะเข้าไปทำธุรกิจในจังหวัดอื่น ๆ มากขึ้น นครนายกก็ได้เพชรบูรณ์ก็ได้จริงเชียงใหม่ก็ได้ เชียงใหม่ก็กำลังกลายมาเป็นศูนย์กลางทางการค้าและเศรษฐกิจที่สำคัญ โดยที่ไม่จำเป็นต้องเป็นเมืองหลวงนะเพราะฉะนั้นนี่คือในส่วนหนึ่งคือว่าต้องเอาไว้ชัด ถ้าคุณต้องการให้กรุงเทพ นะฮะลดความกระจุกตัวในการเป็น urbanized center สำหรับ business เนี่ย จริงๆแล้วมันสามารถเกิดขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเมืองหลวง นะส่วนที่2นะส่วนที่ 2 ก็คือว่า ในความเป็นจริงต้องมานั่งดีเบตกันอีกว่าอำนาจในการกำหนดว่าเมืองหลวงเนี่ยควรจะอยู่ที่ไหนอยู่ที่ใคร นะฮะหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้พูดเรื่องนี้ไว้ค่อนข้างเคลียร์พอสมควรคือมันแตกต่างกันนะฮะในการที่คุณจะย้ายเมืองหลวงกับย้ายศูนย์กลางของการทำกิจกรรมทางราชการ นะมันเป็นเรื่องของรัฐบาล หรือมันเป็นเรื่อง ของหลวง ของประมุข นะของประเทศมันเป็นเรื่องในระดับที่เหนือกว่ารัฐบาลหรือเปล่า อันนี้ดีเบตกันได้ ผมเชื่อว่ายังเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะต้องวิเคราะห์กันนะครับ ส่วนที่3นะฮะอันนี้ก็น่าถกเถียงกันว่าตกลงแล้วเนี่ยข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ เอาบรรดาผู้เชี่ยวชาญต่างๆเนี่ย ที่ได้มีการสังเคราะห์นะฮะ วิญญาณทางความคิดออกมาเนี่ยกรุงเทพมันจะจมจริงหรือเปล่า มันเป็นเพียงความกลัวหรือถึงเวลามันจะจม คือมันจะจมเพราะพื้นที่มันต่ำน้ำทะเลหนุนสูง ในอนาคตเราจะเห็นน้ำท่วมกรุง นะฮะมันจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า ผมคิดว่าข้อมูลนี้เนี่ยที่มันลอยอยู่ในแวดวงวิชาการเนี่ยมันควรจะมีการถกเถียงกันอย่างเป็นทางการ เอาเนื้อหามาเลย แล้วก็หาข้อสรุป นะฮะรัฐบาลต้องทำเรื่องนี้ให้ชัด นะฮะไม่ใช่เสนอมาเสร็จแล้วก็ล้มไปไม่มีบทสรุปที่จะเป็นประโยชน์ ต่อในอนาคตเลย นะแต่ว่าถ้าให้ผมเลือกเนี่ยผมเห็นว่ากรุงเทพเป็นเมืองหลวงต่อไปดีละ แต่ว่าคุณต้องพัฒนาการเมืองอื่นๆ ให้มันเป็นศูนย์กลางในการค้าการทำธุรกิจ ให้มันดึงคนที่ต้องการเป็นแรงงานเนี่ย ไม่ใช่เข้ามากรุงเทพมาทำงานอย่างเดียว แต่ว่าคุณสามารถไปที่เพชรบูรณ์ได้ คุณสามารถไปที่นครนายกได้ คุณสามารถไปที่เชียงใหม่ได้ คุณสามารถไปที่เมืองอื่น ๆ ที่จะพัฒนาขึ้นมา ซึ่งอันนี้คล้ายๆกับคอนเซปต์ของสหรัฐอเมริกานะครับนั่นก็คือเมืองหลวงคือกรุงวอชิงตันดีซีแต่เมืองธุรกิจเมืองอื่นๆมีมากมายชิคาโกนิวยอร์กลอสแองเจลิสและอื่นๆพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมายังมีอีกหลายประเด็นนะครับในรายการ The Daily Dose
I think what we're seeing
ผู้บริหาร Apple นะครับทิมคุกนั้นออกมายอมรับวิกฤตภัยพิบัติ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในรอบนี้รวมถึงน้ำท่วมในเมืองไทยนั้นมีผลนะฮะต่อ Mac Computer นะฮะคือไทยนั้นเป็นผู้ผลิตฮาร์ดดิสก์นะฮะรายใหญ่ของโลก ไม่ใช่อันดับหนึ่งก็อันดับที่2เนี่ยนะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย มีผลกระทบนะจริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะ Apple แต่ว่าย่ออื่นด้วยน้ำท่วมแบบนี้นิคมอุตสาหกรรมจมอยู่ใต้น้ำโดยเฉพาะยิ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โรจนะ นวนครสหรัตนนครที่โดนเป็นหนักๆนั้นมีผลกระทบต่อการผลิตฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์ทั้งนั้นนะครับแล้วก็มีผลไปถึง ธุรกิจชั้นนำของโลกนะครับหลายรายอันนี้เป็นประเด็นใหญ่นะฮะไม่ใช่ Apple แต่ว่าบริษัทอื่นๆอีกหลายแห่งที่ตอนนี้แค่ดูจากภาพนะนั่นคือโรงงานของกล้องแคนนอนนะฮะก็เป็นปัญหาใหญ่จริงๆแล้วก็ทำให้ตอนนี้หลายๆบริษัทจะต้อง เลื่อน กำหนดการการผลิตตามปกติที่ได้เคยวางไว้ออกไปค่ายรถยนต์เนี่ยนะฮะทุกค่ายจะกลับมาเป็นปกติภายในเดือนพฤศจิกายนแต่ว่ามีอยู่ค่ายเดียวที่ไม่สามารถฟื้น นิคมอุตสาหกรรมกลับมาให้เหมือนเดิมได้ภายในเดือนนี้นั่นก็คือ Honda นะครับ Toyota เขาจะกลับมาผลิตตามปกติแล้วนะถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เขาได้หยุดไปชั่วคราวแต่ว่าในกรุงเทพมหานคร เขาไม่ได้รับผลกระทบนะครับนิคมอุตสาหกรรมของเขาโรงงานของเขายังอยู่ต่อได้ ไม่มีรถลอยขึ้นมาแบบที่เราเห็นในกรณีของ Honda น่าสงสาร Honda มากนะฮะแล้วก็ถึงเวลาเขาก็คงจะต้องมานั่งพิจารณาว่า จะใช้นิคมอุตสาหกรรมเดิม หรือไม่คุ้มไหมกับความเสี่ยงนะที่อยุธยาหรือจะต้องย้ายไปฝั่งตะวันออก ซึ่งน้ำไม่ได้ท่วมครั้งนี้นะครับแต่อย่างที่บอกฮาร์ดดิสก์ Apple พวกนี้ก็จะ โดนไปหนักนะครับคืบหน้าสถานการณ์น้ำท่วมตกลงแล้วจะทำให้เศรษฐกิจไทยนั้นโตได้ขนาดไหนธนาคารประเทศไทยเขาประเมินนะครับตัวเลขการเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยจาก 4.1% น่าจะลดลงมาอยู่ที่ 2.6% นะครับคือน่าจะยังเติบโตวันนั้นผมสัมภาษณ์อาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยมหาวิทยาลัยหอการค้าอาจารย์เขาบอกว่าไตรมาสที่ 4 น่าจะติดลบ 0.3 ถึง 0.5 เสร็จแล้วในช่วง ปีหน้าเนี่ยนะไตรมาสแรกน่าจะเริ่มฟื้นตัว น้ำท่วมตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้วนายกรัฐมนตรีคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้ พูดไว้เองเลยว่ามั่นใจนะฮะ ว่า นอกเหนือไปจากฝั่งตะวันตกซึ่งอาจจะใช้เวลาในการ ระบายน้ำอีกสักพักหนึ่งนะครับอาจจะถึงช่วงปีใหม่เนี่ยแต่ว่าในฝั่งตะวันออกเนี่ยสถานการณ์น่าจะดีขึ้นนะฮะน่าจะหมดไปก่อนปีใหม่ นะครับอันนี้สปภ.เขาก็บอกว่าผ่านช่วงวิกฤตที่แย่ที่สุด ไปแล้วก็หวังว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็ได้มีการอนุมัติโครงการออกมาอย่างครบถ้วนนะฮะ ใช้เงินมหาศาลจริงแล้วกำลังพูดถึง 5,000 บาทต่อครัวเรือนซึ่งอันนี้ก็ปาเข้าไปหลายหลายล้านล้านบาทนะฮะแต่ว่าที่น่าสนใจคือมีการอนุมัติเงินที่ ไปพัฒนา ในส่วนที่ไม่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม ทั้งหมด ก็คือว่ามันมาเป็นช็อตมันมาเป็นชุดเลยนะฮะซึ่งผมคิดว่าดีนะฮะไม่เสียหายอะไรแต่ว่ามันเป็นจังหวะที่อาจจะถูกคนวิพากษ์วิจารณ์กันได้ว่าใช้โอกาสในช่วงที่น้ำท่วมอนุมัติเงินออกมาเยอะเกินไป คุณกำลังพูดถึงโครงการของกรมทางหลวง708โครงการใช้วงเงิน 11,898 ล้านคุณกำลังพูดถึงโครงการฟื้นฟูท่าอากาศยานดอนเมืองใช้วงเงิน935ล้านบางคนบอกว่าเฮ้ย935ล้านมันมากกว่าแค่ที่ถูกน้ำท่วมมันอย่างอื่นบวกเข้าไปด้วยหรือเปล่าทำไมมาบวกเข้าไปตอนนี้ แล้วก็มีโครงการฟื้นฟูทางหลวงชนบทของกรมทางหลวงอีก549สาย อันนี้วงเงิน 4,594 ล้านแล้วก็โครงการฟื้นฟูเยียวยาด้านสถานศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ790แห่งวงเงิน956ล้านบาทมันมีหลายเรื่องที่รวมเข้ามาในช่วงนี้ซึ่งดูเหมือนว่าอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับน้ำท่วมตรงๆแต่ไม่เป็นไร ผมคิดว่าโอกาสที่อนุมัติโครงการต่างๆเหล่านี้มันไม่ค่อยมี เพราะฉะนั้นถ้าโอกาสมาแล้วอนุมัติไปแล้วมันไป ปรับ ระบบสาธารณูปโภคให้มีความพร้อมมากขึ้นสำหรับประเทศเป็นสิ่งที่ไม่เสียหาย ดูบทบาทของภาคเอกชนก็ไม่เลวนะครับดูบรรดา นักธุรกิจชั้นนำนะครับเจ้าสัวแต่ละคนนะฮะกรุงเทพธุรกิจนะฮะเมื่อเช้านี้เขาบอกว่า 3.6 แสน โปะประชานิยมมันนั่นเป็นสิ่งที่รัฐบาลทำแต่เอกชนก็ทำนะฮะ ก็มีTrue นะ CP Thai Bev AIS นะฮะค่ายต่างๆนะฮะ Grammy ไทยยูเนียนโฟรเซนเมืองไทยประกัน รวมกันหมดเลยไล่ดูผมคิดว่าถ้าเอาทรัพย์สินโดยรวมของเจ้าสัวทุกคนที่ยืนอยู่บนเวทีนี้ในหน้านี้เนี่ย สงสัยปาเข้าไปสูงกว่างบของรัฐเองฮะ ก็ไม่ธรรมดานะฮะถือว่าเป็นโครงการใหญ่ของทาง หน่วยงานของรัฐที่ไม่ได้เข้ามาเกี่ยวแต่ว่าเป็นโครงการใหญ่ที่เอกชนนั้นทำกันเองนะครับก็ต้องชื่นชมบทบาทของเอกชนซึ่งยอมเสียสละเพื่อพัฒนาประเทศในช่วงนี้นะครับคงเป็นภารกิจใหญ่นะครับหลังจากนี้ในการฟื้นฟูประเทศเพื่อปูรากฐานไว้สำหรับอนาคต ไปที่ข่าวต่างประเทศในช่วง Global Voices ครับ Global Voices วันนี้เราจะไปดูเรื่องของกองทุนการเงินระหว่างประเทศนะครับ IMF เนี่ยได้เตือนว่านี่จะเป็น the lost decade ก่อนหน้านี้ที่มี lost decade เนี่ยก็คือช่วงที่เศรษฐกิจญี่ปุ่นนั้นไม่เติบโต ในช่วงปีคริสตทศวรรษ 1980 มาจนถึง 1990 นั้น เศรษฐกิจญี่ปุ่นนั้นแทบจะไม่โตเลย แล้วมันลากยาวมาถึงคริสตทศวรรษช่วง 1990 ด้วย 15 ปีได้ที่เศรษฐกิจญี่ปุ่นนั้นนิ่งนะนิ่งเลยนะฮะ คริสเตียน ลาการ์ดกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ของกองทุนการเงินระหว่างประเทศเตือนเหมือนกันว่าในยุโรปเนี่ยเศรษฐกิจมันแทบจะไม่โตแล้วนะอิตาลี กรีซ ไอร์แลนด์ โปรตุเกส ตอนนี้ยังไม่รวมเยอรมนีแล้วก็ฝรั่งเศส แต่ว่าอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจในยุโรปถ้าคุณไปดูในช่วงไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยมันสูงขึ้นมาเพียงแค่ 0.6% ซึ่งค่อนข้างแย่นะฮะไม่น่าประทับใจเลย ถ้าไม่มีฝรั่งเศสแล้วก็เยอรมนีเนี่ยอัตราการเติบโตมันจะแย่กว่านั้นด้วยซ้ำไปมันเขาก็เตือนว่าสำหรับยุโรปอาจจะเป็น the lost decade เป็นทศวรรษที่จะต้องสูญหายไปโดยที่ไม่ได้มีการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเลย เหมือนกับที่ญี่ปุ่นนั้นเคยเจอย้อนกลับไปประมาณ 15 ปีที่แล้ว แล้วก็เหมือนกับที่ทวีปแอฟริกานั้นเจอแทบจะทุกทศวรรษ แต่ครั้งนี้คนยุโรปเจอกันเอง พักกันสักครู่ครับ เดี๋ยวกลับมาวันนี้ยังมีอีกหลายประเด็นนะครับ Daily Quote ของดร.วีรพงษ์ รามางกูรครับ
I think what we're seeing is that
วันนี้ประชาชาติธุรกิจเขาก็มีเรื่องนี้นะฮะเรื่องชงสามยุทธศาสตร์หรือโครงการสร้างประเทศ หรือโครงสร้างประเทศเลยนะฮะ Mega Project น้ำล้านล้าน แล้วก็ปั้น SME แล้วก็โลจิสติกด้วยนะครับ ก็ลองอ่านดูรายละเอียดในประชาชาติธุรกิจนะครับ ฉบับของวันพฤหัสบดีที่ 17 ถึงอาทิตย์ที่ 20 พฤศจิกายนนี้ ถ้า Daily Quote วันนี้ก็ต้องพูดถึงเรื่องนี้นะครับ ดร.วีรพงษ์ รามางกูลได้พูดถึงการฟื้นฟูและสร้างอนาคตประเทศไทยนะฮะท่านเป็นประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อการฟื้นฟูและสร้างอนาคตประเทศหรือกยอ.
บอกว่าสิ่งที่สำคัญคือรัฐบาลนั้นต้องเอาด้วยกับคณะกรรมการชุดนี้มิเช่นนั้นก็จะขับเคลื่อนการทำงานไม่ได้ทั้งนี้เบื้องต้นน่าจะออกกฎหมายเพื่อให้อำนาจกรรมการชุดนี้ สามารถทำงานได้รวดเร็วนอกจากนี้ต้องออกกฎหมายอีกฉบับเพื่อให้งบประมาณ เพื่อใช้งบประมาณ ซึ่งขณะนี้ร่างพรบงบประมาณปี 55 ยังไม่ผ่านสภา ดร.โกร่งพูดไปถึงว่าอาจจะต้องใช้เงินคงคลังแล้วก็มีสื่อคาดการณ์ว่าจะต้องใช้ทุน สำรองระหว่างประเทศ ในความเป็นจริงจะใช้เงินคงคลังหรือทุนสำรองระหว่างประเทศหรือเปล่าเนี่ยผมมองว่า มันเป็นประเด็นการเมืองมากกว่าเป็นประเด็นการเมืองก็คือว่า ศัพท์ของคำว่าเงินคงคลังกับคำศัพท์ของคำว่าทุนสำรองระหว่างประเทศเนี่ย ถูกหยิบมาใช้โดยสื่อมวลชนที่มีอคติต่อรัฐบาล เพื่อต้องการที่จะลดความชอบธรรม ของความพยายามอันนี้แหละของกยอ.ที่จะฟื้นฟูประเทศ นะคือมันนี่คือปัญหาหลักของประเทศชาติประเทศไทยของเราจริงๆแล้วก็คือ สื่อมวลชนนั้นมักที่จะใช้อคติส่วนตัวที่มี ต่อรัฐบาล เสร็จแล้วก็ย่ำยีความพยายามของรัฐบาลนั้น ด้วยการไปกล่าวหาอย่างลอยๆว่า ในที่สุดแล้วรัฐบาลเล็งที่จะฉวยโอกาสล้วงมือเข้าไปหยิบเงินของกองทุนสำรองระหว่างประเทศของธนาคารประเทศไทยและเงินคงคลังของชาติมาใช้ แล้วก็อ้างว่าเอามาใช้เพื่อ ปรับโครงสร้างประเทศฟื้นฟูประเทศ นะฮะมันเป็นความพยายามที่แย่ ถึงเวลาเนี่ยนะเดี๋ยวผลงานจะเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วกันแต่ว่า คณะกรรมการชุดนี้เข้ามาโจทย์มันใหญ่แล้วภารกิจมันกว้างขวาง มันต้องใช้เงินเยอะ นะฮะแล้วเงินมันก็จะต้องมาจากหลายภาคส่วน เพราะฉะนั้นการหาแหล่งเงินทุนอันนี้ก็สำคัญเขามีโครงการเยอะ รอดูผลงานว่าเขาทำงานออกมาแล้ว เป็นอย่างไรเพราะตอนนี้มีการคาดคะเนกันไปมากมายเหลือเกิน Daily Pick ในวันนี้จริงๆแล้วเป็นการเปลี่ยนผ่านทางการเมืองครั้งใหญ่นะของประเทศอิตาลี บางคนบอกว่าเป็นจุดจบของอิตาลี กรุงโรมเคยเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรโรมันปัจจุบัน มีหนี้ต่างประเทศปาเข้าไป16ล้านล้านยูโร นายกรัฐมนตรีที่อยู่ในอำนาจมาผ่านเรื่องอื้อฉาวมามากมายไม่ว่าจะเป็นคดีความเกี่ยวกับ การล่วงละเมิดผู้หญิงไม่มีว่าจะเป็นคดีความเกี่ยวกับทุจริตคอร์รัปชันการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรม ซิลวิโอ โบลุสโกนีก็ ไม่ได้ยอมที่จะลาออกไปตามเรื่องข่าวที่มีการเสนอ มาในช่วง 17 ปีที่ผ่านมาแต่ว่าโบลุสโกนีต้องยอมออกไปเพราะว่าประเทศนั้นมีหนี้มหาศาลแล้วมันเป็นสิ่งที่น่าอับอายขายหน้าสำหรับประเทศที่เคยเป็นมหาอำนาจของโลก นะนายกรัฐมนตรีคนใหม่ก็คือมาริโอ มอนตีเป็นเทคโนแครตเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเศรษฐกิจเข้ามาแก้ปัญหาหนี้สาธารณะโดยแท้ เข้ามาแก้ปัญหาเศรษฐกิจให้กับอิตาลีผ่านพรบงบประมาณที่ลดรายจ่ายของภาครัฐ เพื่อที่จะแก้ปัญหาหนี้สาธารณะ แต่ว่าหลายคนก็มองนะฮะนักเศรษฐศาสตร์หลายคนก็มองว่ามันสายเกินไปสำหรับอิตาลีแล้ว แล้วปัญหาอิตาลีมันไม่ได้เป็นปัญหาเฉพาะของ ความไร้ประสิทธิภาพของรัฐบาล มันเป็นปัญหาไปถึงฐานรากของสังคมด้วย ซึ่งเป็นสังคมยุโรปเก่า นะอัตราว่างงานสูง นะฮะ ค่าสวัสดิการที่ภาครัฐต้องจ่ายต่อประชาชนนั้นก็สูง นะบรรยากาศของการทำงานใน หลายๆเมืองหลายๆจังหวัดของอิตาลีก็ไม่ค่อยคึกคัก คนก็ไม่กระตือรือร้นออกมาทำงานเราไม่ได้พูดถึงทั้งหมดนะฮะเรากำลังพูดถึงบางพื้นที่ ซึ่งมันเป็นที่มาในส่วนของโครงสร้างทางด้านสังคมและวัฒนธรรมของยุโรปเก่า ซึ่งทำให้ อัตราการจ้างงานมันไม่สูงด้วย แล้วทำให้ฐานภาษีของประเทศมันก็ต่ำไปด้วย สำหรับประเทศก็ถูกกดขี่โดยประชาชน ให้ จ่ายเงิน ทางด้านสวัสดิการจากภาครัฐต่อประชาชนในแบบที่มากจนเกินไปในขณะที่ประชาชนนั้นไม่ค่อยทำงาน อันนี้เป็นปัญหาสำหรับหลายๆประเทศในยุโรปแต่อิตาลีนั้นเป็นปัญหาแบบที่ทำให้ตอนนี้ต้องมีการปฏิรูปนิสัย ของฐานแรงงานด้วยซ้ำไป นะฮะอันนี้เป็นปัญหาที่ประเทศจีนไม่มี เป็นปัญหาที่ประเทศเวียดนามไม่มี ผมคิดว่าเป็นปัญหาที่ประเทศไทยก็ไม่มี นะฮะเป็นปัญหาที่เฉพาะสำหรับยุโรปตะวันตก ในส่วนของที่เคยเป็นมหาอำนาจในอดีตแต่ว่าทุกวันนี้ อยู่ในช่วงขาลง และในกรณีของอิตาลีไม่ใช่แค่ขาลงธรรมดาแต่ว่าอยู่ในช่วงขาลงที่มาถึงจุดที่ต่ำที่สุดแล้ว นั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้พบกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Now I think what we're seeing is